สองความลับเนรมิตเป็นจริงแบบไวๆอ่าวันนี้ตาจะมา ปริศนาเนรมิตยังไงให้ได้แบบไวๆเออหลายคนมีความฝันหลายคนมีจินตนาการแต่ทำยังไงสิ่งเหล่านั้นที่เราคิดไว้มันจะเป็นจริงอย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นสองครั้งเสมอครั้งแรกมันเกิดขึ้นในจินตนาการในความคิดของเราส่วนครั้งที่สองมันจะเกิดเป็นรูปธรรมมาเป็นรูปแบบ จับต้องได้เนาะไม่ใช่แค่นามธรรมมันเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้แต่ถามว่ามันจะมาณเวลาไหนมันจะมาตอนที่เราคู่ควรที่จะได้รับนะคะอันนี้ KruTukta จะยกตัวอย่าง เป็นแบบในชีวิตของ KruTukta ให้ฟังเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่เนรมิตได้ซึ่งทุกคนก็ทำได้ อย่างแรกเลยเราต้องรู้ก่อนว่าข้อที่หนึ่ง ที่เราต้องรู้ก็คือ เราต้องรู้แน่ชัดว่าเราต้องการอะไร คือเห็นภาพที่ชัดเจน ว่าฉันต้องการแบบนี้อยากได้บ้านแบบนี้อยากได้ห้องนอนแบบนี้อยากได้ลูกแบบนี้อยากได้สามีแบบนี้อยากมีเงินเก็บแบบนี้แบบนี้อ่ะทุกอย่างเราเนรมิต ให้มันขึ้นมาอยู่ในจินตนาการของเราก่อนหลังจากนั้น คืออยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจินตนาการหรือเราเนรมิตขึ้นให้อยู่ภายใต้ความสุข พูดง่ายๆก็คือความคิดบวกกับความสุขจึงจะเกิดขึ้นเนาะมันจะอยู่ในสภาวะแบบโฟลว์แบบเชื่อมโยงกันฉันได้รับแล้วอะไรอย่างเงี้ยฉันได้รับแล้วเออมีความสุขมันเหมือนกับว่าประหนึ่งว่าเราได้รับสิ่งนั้นแล้วอ่า ส่วนข้อที่สองคือ เรามั่นใจว่า มันเกิดขึ้นมั่นใจแบบสุดจิตสุดใจไปเลยว่าฉันทำได้มันต้องเกิดขึ้นกับฉันแน่นอนพูดง่ายๆก็คล้ายเหมือนกับว่ากำลังฝันกลางวันฝันลมๆแล้งๆอ่ะเออแต่มันอยู่ในสภาวะเอ้ยอิ่มใจ ฉันได้รับทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากที่ KruTukta จะได้รับรางวัลแจ็คพอตหรือรางวัลอื่นๆไม่ว่าจะเป็นหวยลอตเตอรี่ไม่มีทางที่จะถูกแหละชีวิตนี้ แต่เมื่อไปอยู่ที่ตรงนั้นโค้ชวาดสอนในเรื่องการเนรมิตขึ้นมาเนรมิต มันอยู่กับโฟลว์ที่ความสุขมันอยู่กับโฟลว์ที่ว่าฉันเห็นภาพมันแล้วภาพมันชัดเจนมากขนาดไหน วันนั้นเป็นวันที่ สัมมนา วันสุดท้าย โค้ชจะมี lucky draw ซึ่ง lucky draw จะมีตั้งแต่รางวัลเล็กไปจนถึงรางวัลใหญ่ ซึ่งรางวัลใหญ่ก็คือ หนึ่งแสน รางวัลถัดมาก็คือ แปดหมื่นหก พัน โค้ชบอกว่า ให้เราร่วมยินดี celebrate กับทุกความสำเร็จกับทุกคน ขอบคุณประดุจว่ามันเป็นของฉันแล้ว เออ มันเป็นของฉันแล้ว ณ วันนั้นไม่ว่าจะรางวัลเล็กหรือรางวัลใหญ่ KruTukta flow ไปกับ คำสอนของโค้ชก็คือ ฉันได้รับแล้ว ดีใจ celebrate กับทุกคนที่ได้ และ ในในความคิด ครั้งนั้นก็คือ ฉันต้องได้อะเพราะอะไร คืออยากจะเรียนอ่าแล้วมองเห็นไปหมดเลย มองเห็นไปว่าตัวเองยืนอยู่บนเวที มองเห็นไปว่าชื่อตัวเองปรากฏอยู่ ที่ไว้บอร์ดขนาดใหญ่ของโค้ชซึ่งมีคนอยู่จำนวนเป็นพันๆคนอยู่ตรงนั้น ชื่อของฉันปรากฏ และ ฉันดีใจขนาดไหนเมื่อฉันได้รับ และในขณะที่ฉันได้รับแล้ว ฉันทำยังไงบ้าง เออ มันขนาดนั้นเลย คือเรามองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างผลปรากฏว่า รางวัลอันดับสองได้แก่ชื่อตาขึ้นทันที เออ มันเป็นอะไรที่แบบว้าวตา รู้ว่า มันมีอยู่จริงการเนรมิต คือมันมีอยู่จริงและมันจะมาเมื่อเราคู่ควรเท่านั้นเนาะ อันนี้ฝากไว้สำหรับใครที่ เออ อาจจะแบบอยู่ในพลังงานที่ลบๆอะไรประมาณนี้เนาะ ก็พยายามดึงตัวเองกลับคืนมาให้อยู่โฟลว์อ่าเป็นแบบ positive ภายในสามวินาทีเนาะอ่าอย่าให้พลังงานลบอยู่กับเรามาก เราพยายามเปลี่ยน vibration ให้อยู่ใน positive thinking โอเค แล้วสมองอ่ะ สมองมันจะ สมองคล้ายๆกับจิตใต้สำนึกมันไม่รู้อ่ะ มันไม่สามารถรับรู้ได้ว่าเรา negative ไหม แต่เมื่อเราเอา positive เข้ามาแทนที่มันจะจำ positive ทันที โอเคเนาะ อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับใครที่อยากจะเนรมิตอะไรไวๆเพราะตาทำแล้วมันได้ผลแล้วตาก็ทำมันซ้ำๆ เพราะตารู้ว่าทำแล้วมันได้ ทุกเช้าตาจะบอกกับตัวเองว่า เงินหาง่าย เงินเข้าบัญชีตลอด ลูกทีมขายดีขายได้ทุกคน ผลปรากฏว่ามันเป็นอย่างนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เวลาที่เราจะทำที่ได้ผลมากที่สุดก็คือก่อนนอน และ หลังจากที่เราตื่นนอนแล้ว เออ อย่าเพิ่งจับโทรศัพท์นะคะ มานั่งสมาธิจูนจิตเนรมิตกันก่อน โอเค ฝากไว้สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้KruTuktaด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ